อยู่เมืองนอกลำบากนี่แหละค่ะ ลำบากอะไรนี่แหละจ้ะ ลำบากต้องมาทำอยู่ทำกินทุกอย่างค่ะพี่น้อง คั้นไปจ่มไปมันก็สิแซ่บพี่น้องจ้า ขอทิ้งพริกลงไปสักสี่ลูกค่ะ ดองพริกลงไปด้วยเลย หาฝานี้มาปิดค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า สาวเดือน วันนี้สาวเดือนจะพาทุกคนมาคั้นส้ม อันนี้เป็นส้มผัก อันนี้เป็นผักกาดกะหล่ำเขียวปีเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปตากแดดให้สลบก่อน หรือทำยังไงให้มันสลบแล้วก็ได้ ให้มันเหี่ยวค่ะ คำว่าสลบก็ให้ทำให้มันเหี่ยวค่ะ เวลาคั้นน่ะ มันจะได้ไม่หักขาดเละนะคะนะ มันจะเป็นสิค่ะ อันนี้เราก็ตัดออกไอ้ต้นอ่อนมัน อันนี้ใช้สองหัวค่ะ เนาะ เราจะมาคั้นค่ะพี่น้องค่ะ คั้นน้ำเขียว เหม็นเขียวออกก่อนค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ เอาเกลือ เอาน้ำใส่นิดนึง ผู้ใดถามสูตรเนาะ มีคนขอมาคั้นส้มผักให้เบิ่งแหน่ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงค่ะ คั้นน้ำมันเขียวออกค่ะพี่น้อง คั้นให้น้ำมันเขียวมันออกเลยนะคะ คั้นไปเรื่อยๆค่ะ คั้นประมาณ 5 นาทีก็ได้ คั้นส่ำซักผ้าเลยพี่น้อง นี่ อยู่เมืองนอก <laughs> หาอยู่หากินลำบากก็ต้องทำกินเองค่ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาถุงละ 10 บาทเนาะ มาถ่า เขาเจ้าเฮ็ดถ่าอยู่บ้านเฮานะ ซื้อเอาก็ได้กิน เมืองนอกต้องทำเองทุกอย่าง ต้องทำให้เป็นทุกอย่าง อยู่เมืองนอกต้องเก่งทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ได้เว้าโพดเว้าโพนะ เรื่องจริงค่ะพี่น้อง คั้นโลดจ้ะ คั้นให้น้ำเหม็นเขียวมันออกเนาะ อยู่บ้านเราสะดวก สะดวกสบาย อยู่เมืองนอกลำบากนี่แหละค่ะ ลำบากอะไรนี่แหละจ้ะ ลำบากต้องมาทำอยู่ทำกินทุกอย่างค่ะพี่น้อง คั้นไปจ่มไปมันก็สิแซ่บพี่น้องจ้า <laughs> ถ้าชีวิตเลือกได้ ข้อยสิไปอยู่บ้านจ้า บ่อยู่ดอกเมืองนอกอะ ข้อยลำบากหลายอย่างเนาะ ลำบากจั่งซี้ล่ะจ้ะ การอยู่มันบ่ลำบากเลย การหาอยู่หากินมันลำบาก ความหนาวก็พอทนได้อยู่ แต่ว่าสิหาซื้อกับข้าวเวลาเฮาเหนื่อยมา เวลาเราเหนื่อยมา ทำงานเหนื่อยมาเมืองนอกนะ เมื่อยมาก็ต้องมาทำกิน คั้นไปจ้ะ คั้นไปจ่มไปมันก็สิแซ่บ พอเสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำเขียวออก ล้างจักสองน้ำนะคะนะ หาตะแกรงรองอย่างนี้จ้า คั้นออกไป คั้น นี่แหละจ้ะ ผู้ใดสิเฮ็ดตามก็ได้ ผู้ใดก็สิฮู้ดอกจ้ะ คั้นส้มผัก ไผก็เฮ็ดเป็น แต่ว่าสูตรแต่ละคนมันบ่คือกัน คือบ่คือก็เบิ่งเอาจ้ะพี่น้อง ถามมาหลายว่าเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ ผักอันนี้ก็หากินยากนะคะ อันนี้มาจากสเปนนะคะ ผักข่อย มาจากสเปน เอามาคั่นใส่อันนี้ ภาชนะเดิม เอาให้หมดค่ะ ของมันแพง บ่มีหยังหลายดอกจ้ะ มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งแล้ว แช่น้ำไว้ให้มันอ่อนนิดนึง กะความเค็มประมาณผักเรา แล้วค่อยแตะใหม่ สาวเดือนใส่อุ้งมือหนึ่ง แล้วก็ใส่ชูรส ใส่ชูรส 2 ช้อนชา ใส่ไปค่ะ ไผบ่มักก็บ่ต้องไปใส่มัน เอาคั่น คั่นมันเข้าเครื่องเข้าเกลือค่ะพี่น้อง มันบ่มีหยังหลายดอกจ้ะ คั่นส้มผักซื่อๆ ไผก็ทำได้ เป็นบ่เป็นมันอยู่นำกัน ใส่เกลือนะคะ ใส่เค็มหลายก็บ่แซ่บ ใส่บ่เค็มก็บ่เป็น ก็ไม่เป็นส้มผัก เห็นบ่คะ ถ้าเฮาตากบ่ดี มันบ่มีแดดจ้ะ อันนี้ตากอากาศซื่อๆ มันก็สิหักจั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าก็กินได้คือเก่าค่ะ กระเด็นกระดอนไป คั่นส้มผักกาดเขียวปีค่ะ อันนี้สองหัวค่ะ กินผู้เดียวค่ะ คั่นหลายก็กินบ่เบิด อันนี้กินคนเดียว ใครจะทำเยอะก็ทำ ก็เพิ่มปริมาณเกลือ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ มันเป็นน้ำซาวข้าว ใส่ให้ท่วมผักไปเลย ไม่มีหยังหลายค่ะ ถ้ามีข้าวมันก็เปรี้ยวค่ะ มีข้าวก็เปรี้ยว สาวเดือนขอเติมเกลือหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยเค็ม เพิ่มหน่อยนึง เพราะว่าเราเติมน้ำเนาะ ใส่ไปแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ หาฝาปิด แช่ไว้ประมาณ นี่ค่ะ หาฝามาปิดเนาะ แล้วก็เอาไว้สักประมาณ 4-5 วัน แล้วก็มาดู ขอทิ้งพริกลงไปสักสี่ลูกค่ะ ดองพริกลงไปด้วยเลย หาฝาอย่างนี้มาปิดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาดูอีกสัก 4-5 วันจ้ะ ใส่กระปุกฝา ขอบคุณทุกการ